ยิงเข้าตรงกลาง เรียบร้อย สรุป สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับหนุ่ม Saeng BANPA' คนตกปลาด้วยลูกดอก ห่างหายกันไปนานหลายวันเลยครับ วันนี้ผมจะมารีวิวงานตัวเดิม งานทารอนยิงปลา แต่จะเป็นงาน modify ใหม่ มาให้ท่านผู้ชมได้ดู ไม่ว่าจะเป็นกิฟจับกระบอก ที อี ที่ทำจาก พี วี ซี ดูถอดเข้าถอดออกง่ายๆเลย ใช้งานง่ายมากครับท่านผู้ชม เหมือนที่ผมติดตัวสูบมือนั่นแหละ ตัวงานก็หลักๆก็จะเป็นงานตัวงานตัวเดิมที่ผมเคยรีวิว แต่จะมาติดเรดดอทเพิ่มอีก น้ำหนักเบา ใช้งานง่ายประกับกับตัวเดิม ดูลักษณะแล้วก็เบากว่าเดิมมาก ยิงก็แรง เพราะจะเป็นงานตัวที่ผมแก้จากตัวเดิมที่แล้วกระบอก ที อี ก็จะประมาณนี้ ลูกดอกก็จะเป็นลูกดอกที่ผมทำลงช่อง ที่ทำจากซี่มอเตอร์ไซค์กับกั้นของปากกา ดูตัวงานทำจาก ที วี ซี ติดกาวร้อน ทำง่ายๆ เพื่อเป็นแนวทางทำติดปืนยิงปลาก็ได้ ตัวเนี้ยน้ำหนักเบาใช้งานง่าย เหมาะสำหรับสายยิงปลา ดูประกับตัวล่างนี้ผมก็จะถอดออก ผมจะไม่ใช้เพื่อลดน้ำหนัก สาย ที อี ผมที่ใช้ก็จะเป็นประมาณ ห้าสิบ ปอนด์หรือไซส์ แปดสิบ ปอนด์ก็ได้ ห้าสิบ ปอนด์ก็กำลังดี แปดสิบ ปอนด์ก็ได้ ตัวงานหลักๆก็จะเป็นเหมือนเดิมที่เคยรีวิวลง แต่ละคลิปนั่นแหละครับ แต่หลักๆก็จะเป็นงาน modify ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นลูกดอก ใช้ง่ายๆเลยลูกดอก ตัวนี้ผมทำหลวมๆ มันเป็นลูกดอกที่ผมใช้อันกับอันตัวสูบมือ แปดมิล ผมจะไม่ทำให้มันฟิตมาก แต่ เดี๋ยวผมจะทำให้มันฟิต เพื่อใช้กับตัวนี้ แล้วก็ใช้สาย เบรกสายคันเร่งของจักรยานแย่ๆลง เนี่ยหมุนง่ายๆเลย ผมเห็นช่องของอินโดนีเซียมันทำลงมันก็ทำฟิตๆ แล้วก็แม่นยิงแม่น แรงด้วย ผมเลยเอาความรู้จากเขามาแล้วก็ เอามาปรับปรุงแก้ไข ดูครับ ลม ที่ใช้ก็ประมาณ ยี่สิบ มิลลิบาร์ หรือประมาณ สามพัน พี เอส ไอ ตัวนี้ผมเติม เต็มไว้ยังไม่ได้ยิงสักนัดเลย เดี๋ยวจะไปรีวิวยิงให้ดู ลักษณะแล้วก็สวยนะครับท่านผู้ชม สะดุดตามาก เนี่ยตัวงานประมาณเนี้ย น้ำหนักก็เบากว่าเดิมมาก ตัวเดิมผมจะใช้ติดกล้อง มันจะมีน้ำหนักเนี่ย เบาๆ จับมือเดียวได้ ถือมือเดียวได้ เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปลองรีวิวจริงให้ท่านผู้ชมได้ดู ว่ามันจะแรงจะแม่นขนาดไหน กล้องผมตั้งไว้แล้วนะ เรดดอทนะ เดี๋ยวติดตามชมกัน เดี๋ยวเรามาจะเทสกับ ลูกส้มโอ เราจะยิงตรงนู้น เดี๋ยวเราจะยิงไปตรงนู้น ข้างหน้าอาจจะมีสัตว์เลี้ยง แต่ก็เป็นเป็ด ตรงบ้านตรงนั้นก็ไม่มีคน เดี๋ยวจะเทสดูลูกส้มโอ เรียบร้อยครับผู้ชม แรงด้วย เดี๋ยวเราจะดึงสายมา เนี่ยโดนนะลูกส้มโอ ทะลุด้วย ยิงตรงตูด โอ้ ออกซ้ายนิดๆ เดี๋ยวรอดูนัดต่อไป เดี๋ยวเราจะมาลองนัดที่สอง ลูกส้มโอ ตรงข้างหน้าจะมีเป็ด เดี๋ยวดู ยิงเข้าตรงกลาง เรียบร้อย แม่นมากท่านผู้ชม จะดึงสายคืนมา ก็ตรงกลางเลย ยิงก็ตรงกลางเลยเนี่ย สรุปแม่นมาก ผลสรุปก็คือแม่นมากท่านผู้ชม จากการพัฒนาจาก อี พี ที่แล้วที่ปรับปรุงลูกดอก ให้มันมีท้าย ลูกดอกก็เหมือนผมทำลงคลิปนั่นแหละ นี่จะมีช่องลม เดี๋ยวลูกดอกตัวนี้มันยังไม่ฟิต เดี๋ยวผมจะทำให้ฟิตแล้วก็ใช้สายแหย่เอา แหย่ตรงปลาย เพื่อให้เกิดความฟิตเวลายิงแนวดิ่งไม่ให้มันไหลตก เพราะว่าลำมันจะเป็นอลูมิเนียมฝังแม่เหล็กไม่ได้ เนี่ยลูกดอก ที่ผมเคยทำ สาย พี อี ก็เล่น ห้าสิบ ปอนด์ แปดสิบ ปอนด์ก็ได้ ลมก็เล่น เท่าที่ควรเล่นอะระยะปลอดภัย เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจ กดติดตามกดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วย เดี๋ยวช่วง เนี้ยอากาศมันบดๆท่านผู้ชม ซึ่งจะมีแดดตอนเย็น เดี๋ยวเราให้แดดเราไปออกหมายยิงปลากัน เดี๋ยวคลิปนี้ขอขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ